มีสถานที่หลายแห่งในโลกที่ดูเหมือนจะเพิกเฉยต่อกฎฟิสิกส์ หมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนหน้าผา และภูเขาที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงและตรรกะของมนุษย์ ดินแดนอันแสนอันตรายเหล่านี้ที่มีโครงสร้างและเส้นทางคดเคี้ยว ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทรหดอดทน และความเฉลียวฉลาดของผู้อยู่อาศัยเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งแห่งความมหัศจรรย์ และความชื่นชมสำหรับผู้มาเยือนผู้กล้าหาญที่สามารถเข้าไปในดินแดนเหล่านั้นได้ และนั่นคือเหตุผลที่ในวิดีโอนี้ ฉันจะแสดง สิบ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่ท้าทายแรงโน้มถ่วง จะมีอะไรกันบ้างนั่น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชม ฝากทุกท่านกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะ สิบ เขาวงกตศิลปะ หมู่บ้านวัฒนธรรมคำชอน ตั้งอยู่ในเมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ และในช่วงเริ่มต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบ หมู่บ้านแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของผู้ลี้ภัย และผู้มีรายได้น้อย ประกอบกับขนาดบ้านเรือนที่เล็ก และแทบจะซ้อนทับกัน และการขาดแคลนบริการพื้นฐาน เช่นน้ำดื่ม ระบบบำบัดน้ำเสีย และไฟฟ้า ทำให้ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นสลัมชั้นหนึ่งที่ถูกตราหน้าว่ายากจนมานานหลายปี จนกระทั่งปี สองพันเก้า กระทรวงวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ จึงได้ริเริ่มโครงการปรับปรุงย่านคำชอน ให้กลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม ศิลปินและประชาชนได้รับเชิญให้มาตกแต่งพื้นที่ด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังและประติมากรรม ขณะที่บ้านเรือนที่ว่างเปล่า ถูกแปลงโฉมเป็นหอศิลป์ พิพิธภัณฑ์ และร้านค้าต่างๆ ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่น และเปลี่ยนย่านคำชอนให้กลายเป็นสถานที่ที่มีสีสันที่สุดในปูซาน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมย่านชุมชนแปลกตาแห่งนี้ ซึ่งสร้างขึ้นบนเนินเขาสูงชัน ท่ามกลางถนนแคบๆ คดเคี้ยวราวกับเขาวงกต จึงมีผู้อยู่อาศัยราว แปดพัน คนในปัจจุบัน ในขณะเดียวกัน ย่านนี้ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ด้านการท่องเที่ยว เนื่องจากมีงานศิลปะริมถนน กิจกรรมทางวัฒนธรรม และเทศกาลต่างๆ มากมาย สิ่งนี้ช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนสลัมให้กลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่แท้จริงนั้นเป็นไปได้ เก้า หมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งดาว ตั้งอยู่บนยอดเขาในซิซิลีประเทศอิตาลี เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเซนทูริเป ผังเมืองมีความน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะเมื่อมองจากท้องฟ้าจะดูเหมือนดวงดาวที่แทบจะสมบูรณ์แบบ ดินแดนอันน่าหลงไหลนี้ก่อตั้งขึ้นในยุคนั้น ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หมู่บ้านนี้สร้างขึ้นโดยชาวซิคูลี หนึ่งในชนพื้นเมืองของซิซิลี อย่างไรก็ตาม จนกระทั่งถึงยุคกลาง หมู่บ้านนี้จึงกลายเป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากทำเลที่ตั้งที่สูง ทำให้มองเห็นทัศนียภาพอันงดงามของหุบเขา และภูเขาไฟเอ็ดนา เอื้อต่อการป้องกันประเทศจากผู้รุกราน ถนนในหมู่บ้านได้รับการออกแบบให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศของเนินเขา มีลักษณะเป็นตรอกซอกซอยแคบๆ ชันๆ คดเคี้ยวไปมาระหว่างบ้านเรือน ผังเมืองอันซับซ้อนนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พื้นที่ และสร้างภูมิทัศน์เมืองที่น่าหลงใหลอย่างแท้จริง บ้านเรือนเรียงรายซ้อนกัน มอบทัศนียภาพที่งดงามและน่าประหลาดใจ ปัจจุบัน เศรษฐกิจของหมู่บ้านที่มีประชากรราว ห้าพัน คนแห่งนี้ ส่วนใหญ่พึ่งพาการเกษตรกรรม โดยมีพืชผลทางการเกษตร เช่น มะกอก อัลมอนด์ และส้ม ซึ่งได้ประโยชน์จากดินที่อุดมสมบูรณ์ของภูมิภาค นอกจากนี้ การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ยังคงเป็นแหล่งรายได้สำคัญ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่ต้องการสำรวจมรดกทางประวัติศาสตร์อันรุ่มรวย และเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันงดงามด้วย แปด หมู่บ้านบนภูเขาอันจลา หมู่บ้านบนภูเขาอันจลาแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านที่น่าหลงไหล ตั้งอยู่ในเทือกเขาฮาราส ในประเทศเยเมน ตั้งอยู่บนความสูงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง ชุมชนที่งดงามแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางการป้องกันและการค้าที่สำคัญ ในช่วงที่จักรวรรดิออตโตมันยึดครอง อย่างไรก็ตาม หมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องบ้านหินที่ดูเหมือนห้อยลงมาจากหน้าผา สร้างทัศนียภาพอันน่าทึ่งอย่างแท้จริง อาคารสูงหลายชั้นแนวตั้งเหล่านี้สร้างด้วยหินท้องถิ่น เรียงตัวกันอย่างแนบแน่น กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมบนภูเขาได้อย่างลงตัว วิถีชีวิตของชาวบ้านมีรากฐานมาจากประเพณีอันเก่าแก่ เนื่องจากชาวบ้านราว สองพัน คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ขั้นบันได ปลูกพืชผลเช่นข้าวฟ่าง กาแฟ ฝ้าย และไม้ผล นอกเหนือไปจากการทำปศุสัตว์ ในยุคปัจจุบัน การท่องเที่ยวเริ่มมีบทบาทสำคัญ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่ต้องการชื่นชมสถาปัตยกรรมอันน่าหลงใหลของเมืองแห่งนี้อีกด้วย เจ็ด เมืองบนหน้าผา เมืองอันน่าทึ่งแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขามาลากา เมืองอันเป็นเอกลักษณ์ของสเปน ที่มีประชากรเพียง สามหมื่น คน ดูเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ แม้ในแวบแรกอาจดูเหมือนเมืองอันดาลูเซียที่เรียบง่ายและเงียบสงบ แต่ทั้งภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ของเมืองกลับน่าหลงใหลอย่างแท้จริง ถนนหนทางของเมืองเปรียบเสมือนเขาวงกต ทางเดินแคบๆ ปูด้วยหิน กรวด ประดับประดาด้วยบันไดที่เชื่อมต่อเมืองต่างๆ ในระดับที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม จิตวิญญาณของสถานที่แห่งนี้คือหุบเขาตาโฮอันตรการตา รอยแยกตามธรรมชาติลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ที่แบ่งเมืองออกเป็นสองส่วน ซึ่งยังคงรักษาเสน่ห์ของผู้คนไว้ได้ ด้วยการสร้างขอบหน้าผาสูงชันอย่างชาญฉลาด เพื่อใช้ประโยชน์จากทุกซอกทุกมุม ในทางกลับกัน สะพานใหม่ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ตั้งตระหง่านเหนือหุบเขาอย่างสง่างาม เชื่อมทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันอย่างน่าประทับใจอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม สะพานแห่งนี้ใช้เวลาสร้างไม่ต่ำกว่า สี่สิบสอง ปี เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากและปัญหาโครงสร้าง อันที่จริง สะพานแห่งแรกที่สร้างขึ้นบนจุดนี้ พังทลายลงหลังจากผ่านไป หก ปี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ ห้าสิบ คน อย่างไรก็ตาม อุบัติเหตุอันน่าเศร้านี้ไม่ได้หยุดยั้งชาวเมืองรอนดา ซึ่งด้วยความพยายามและความเพียรพยายาม ในที่สุดก็ได้ผลงานชิ้นเอกทางวิศวกรรมที่สูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนี้ ซึ่งยังคงตั้งตระหง่านมาจนถึงทุกวันนี้ แม้จะผ่านมา สองร้อย ปีแล้วก็ตาม หก วิลล่าโรคา มอนซันโต ตั้งอยู่ในภูมิภาคเบราบาชา ของประเทศโปรตุเกส เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่สร้างขึ้นระหว่างหินแกรนิตขนาดมหึมา บางก้อนมีขนาดใหญ่มาก จนเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้าน หมู่บ้านอันน่าพิศวงแห่งนี้ มีประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปถึงยุคสำริด เป็นที่ประจักษ์แก่การอพยพของชาวโรมัน บิซิก กอต และมุสลิม ก่อนที่จะถูกยึดครองโดยชาวคริสต์ในศตวรรษที่ สิบสอง ตั้งอยู่ที่ระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร หมู่บ้านที่ปูด้วยหินกรวดแห่งนี้ มีประชากรราว หนึ่งพัน คนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ประเพณีและขนบธรรมเนียมโบราณหลายประการของภูมิภาคนี้ทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นโปรตุเกสมากที่สุดในโปรตุเกส เศรษฐกิจของท้องถิ่นขึ้นอยู่กับการเกษตร ปศุสัตว์ และการท่องเที่ยว แม้ว่าผลิตภัณฑ์หัตถกรรมที่ขายในร้านค้าเล็กๆ และตลาดก็มีบทบาทสำคัญในวิถีชีวิตของหมู่บ้านเช่นกัน ด้วยเหตุนี้การเดินเล่นไปตามถนนและเส้นทางของมอนซันโตจึงเป็นประสบการณ์ที่น่าหลงใหลอย่างแท้จริง ช่วยให้ผู้มาเยือนได้ดื่มด่ำกับมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านอันมหัศจรรย์แห่งนี้อีกด้วย ห้า หมู่บ้านซาอากาซี เป็นหมู่บ้าน ห้า ชั้น ที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาซากรอสอันงดงามของอิหร่าน บนความสูงประมาณ สองพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล โดยเป็นหมู่บ้านที่มีทัศนียภาพงดงาม และมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หกร้อย ปี และหนึ่งในเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุด คือสถาปัตยกรรมแบบขั้นบันได เนื่องจากบ้านเรือนสร้างบนเนินเขา ในลักษณะที่หลังคาของบ้านหลังหนึ่งทำหน้าที่เป็นลานบ้านด้านบน การจัดวางที่ชาญฉลาดนี้ช่วยประหยัดพื้นที่ได้อย่างมาก ในขณะเดียวกันก็ช่วยปกป้องจากสภาพอากาศ สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของผู้อยู่อาศัย ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมบนภูเขาของภูมิภาคได้อย่างยอดเยี่ยม ประชากรทั้งหมดประมาณ สามพัน คน แม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นชนเผ่าเร่ร่อน แต่ตัวเลขนี้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละฤดูกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูหนาวที่อากาศหนาวเย็น ในส่วนของการหาเลี้ยงชีพ ชาวบ้านส่วนใหญ่อุทิศตนให้กับการเกษตร ปศุสัตว์ และการสกัดเกลือจากบ่อน้ำใกล้เคียง โดยใช้วิธีการแบบดั้งเดิม นอกจากนี้สตรีในหมู่บ้านยังขึ้นชื่อในด้านทักษะอันยอดเยี่ยมในการทำพรมและสิ่งทออื่นๆ โดยใช้เทคนิคที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งถือเป็นแหล่งรายได้สำคัญของชุมชนแห่งนี้อีกด้วย สี่ หน้าผามาริโน ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของเกาะคอร์ซิกา ซึ่งเป็นของฝรั่งเศส เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่น่าประทับใจ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ย้อนกลับไปราว เจ็ดพัน ปี แม้ว่าเมืองนี้จะได้รับการก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปีคศแปดร้อยยี่สิบแปด โดยมาร์ควิสแห่งทัสกานี โบนิเฟสที่สอง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเมือง โดยมีผู้อยู่อาศัยเพียงกว่า สามพัน คน แต่บริเวณตอนบนของเมืองเต็มไปด้วยถนนแคบๆ ที่ปูด้วยหินกรวด ล้อมรอบด้วยอาคารยุคกลาง และป้อมปราการอันน่าประทับใจที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า อย่างไรก็ตาม หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของที่นี่ คือหน้าผาหินปูน ซึ่งสูงประมาณ เจ็ดสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เกิดจากการกัดเซาะของหินมาหลายศตวรรษ ทำให้บ้านเรือนในโบนิเฟส ดูเหมือนถูกแขวนไว้เหนือขอบหน้าผาอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกัน บันไดแห่งกษัตริย์แห่งอารากอน ซึ่งเป็นบันได หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ขั้น ที่สลักลงบนหินของหน้าผาโดยตรง ทอดตัวลงสู่ระดับน้ำทะเลจากส่วนบนของเมือง มอบประสบการณ์อันเป็นเอกลักษณ์แก่ผู้ที่เดินผ่านไปมาอีกด้วย สาม หมู่บ้านดันคา หมู่บ้านดันคาอันงดงาม ตั้งอยู่ในหุบเขาสปิติ รัฐหิมาจัล ประเทศอินเดีย มีชื่อเสียงจากอารามโบราณที่ตั้งอยู่บนหน้าผา และทิวทัศน์อันงดงามของเทือกเขาหิมาลัย หมู่บ้านอันงดงามแห่งนี้เคยเป็นเมืองหลวงของหุบเขาสปิติ ก่อนที่เมืองหลวงจะถูกย้ายไปยังชัยปุระ มีผู้คนอาศัยอยู่มานานหลายศตวรรษ และอารามที่รู้จักกันในชื่อดันคากอมปา มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี มีประชากรประมาณ สามร้อย คน ดันคาตั้งอยู่บนระดับความสูงเกือบ สี่พัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทัศนียภาพอันงดงามของหุบเขาจึงงดงามตระการตาอย่างแท้จริง ครั้งหนึ่งเคยใช้เป็นปราการป้องกันการโจมตีจากศัตรูที่อาจเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้หมายความว่าวิถีชีวิตของผู้อยู่อาศัยในปัจจุบันไม่ได้แตกต่างจากเมื่อหลายร้อยปีก่อนมากนัก เนื่องจากพวกเขายังคงอุทิศตนให้กับการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์เป็นปัจจัยหลักในการยังชีพ พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านเรือนแปลกตาที่สร้างบนขั้นบันไดตามแนวเนินเขา ซึ่งปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศที่เป็นภูเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ สะท้อนถึงการปรับตัวที่ชาญฉลาดและกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติอีกด้วย สอง ถ้ำภูเขาไฟแห่งแคนดัน ในจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออก ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิหร่าน เป็นหมู่บ้านถ้ำที่น่าหลงใหล มีชื่อเสียงจากบ้านเรือนที่ขุดขึ้นมาจากชั้นหินภูเขาไฟโดยตรง ชุมชนอันเป็นเอกลักษณ์แห่งนี้ มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องมานานกว่า เจ็ดร้อย ปี และอาจมีรากฐานย้อนกลับไปได้ ระหว่าง สามพัน ถึง หกพัน ปี ปัจจุบัน หมู่บ้านอันโดดเด่นแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนประมาณ หกร้อย คน บ้านเรือนของพวกเขาถูกแกะสลักเป็นรูปกรวย จากลาวาที่ถูกกัดเซาะ หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า คารันเอส โครงสร้างเหล่านี้ถูกหล่อหลอมขึ้นจากธรรมชาติ และความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ มักมีหลายชั้น และโดดเด่นด้วยคุณสมบัติเป็นฉนวนธรรมชาติที่ดีเยี่ยม ช่วยให้เย็นสบายในฤดูร้อน และอบอุ่นในฤดูหนาว อีกทั้งยังทนทานต่อแผ่นดินไหวได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม แม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูแปลกตา แต่ปัจจุบันที่อยู่อาศัยแบบถ้ำที่แปลกตาเหล่านี้ กลับมีสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยมากมาย เช่น น้ำประปาจากน้ำพุและแหล่งน้ำธรรมชาติในภูมิภาค รวมถึงไฟฟ้าในเกือบทุกหลัง ทำให้สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และแม้แต่อินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ชีวิตในคันโดวานยังคงค่อนข้างดั้งเดิม เนื่องจากผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปศุสัตว์ และงานหัตถกรรม แน่นอนว่าการท่องเที่ยวเป็นแหล่งรายได้สำคัญในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บ้านหินภูเขาไฟที่แปลกตาเหล่านี้ บางส่วนถูกดัดแปลงเป็นโรงแรมและเกสต์เฮาส์เพื่อมอบประสบการณ์อันน่าจดจำอย่างแท้จริงแก่ผู้มาเยือนอีกด้วย หนึ่ง ศาลเจ้าซานแขวน เป็นวัดพุทธที่ตั้งตระหง่านอยู่ในหุบเขาพาโร ประเทศภูฏาน สร้างขึ้นบนหน้าผาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า สามพัน เมตร ทำเลที่ตั้งของวัดแห่งนี้ท้าทายกฎเกณฑ์ทางสถาปัตยกรรม มอบทัศนียภาพอันงดงามตระการตาอย่างแท้จริง การเดินทางไปยังวัดแห่งนี้จึงถือเป็นการผจญภัยอย่างแท้จริง เพราะการเดินทางมาที่นี่ต้องอาศัยเรือเท่านั้น ไม่ว่าจะเดินเท้าหรือขี่ม้า เริ่มจากหุบเขาแล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้น ผ่านพืชพันธุ์อันหนาแน่นเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง วัดแห่งนี้ประกอบด้วยวัดและศาลเจ้าหลายแห่งที่ฝังตัวอยู่ในหิน และเชื่อมต่อกันด้วยบันไดที่แกะสลักเข้าไปในภูเขา อาคารต่างๆ ทาสีขาว หลังคาสีทอง สะท้อนให้เห็นถึงฝีมือและความทุ่มเทของช่างฝีมือชาวภูฏาน สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัดแห่งนี้คือ ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น เพราะรังเสือยังเป็นที่พำนักถาวรของพระภิกษุหลายรูป ผู้อุทิศตนให้กับการทำสมาธิและการศึกษาทางจิตวิญญาณ ทำให้เมืองตักซันเป็นสวรรค์แห่งความสงบทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ก็จบกันไปแล้วนะครับ และก่อนจะจากกันไป เราอยากรบกวนให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา คุณจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานั่นเอง